มึงเข้าฝันพอเด้อลูกหลามึงถ่ายอยู่ห่มให้มึงอย่าไปถ่ายอยู่ห่มกกอยู่ข้านะ
ศรัทธาญาติโยมพี่น้องพระเยแม่ใหญ่บัดนี้พระเยเศรษฐีก็เลยเอามัทธกุลทลีไปเผาอยู่ป่าซา เอาเผาแล้วสิไปเกิดใสออกปากตันจะเว่าต่อพี่น้องเบิ่งดูมัทธกุลทลีเอ้ย
บัดนี้ ก้าวถึงมัทธกุณทลี ยามเมื่อหมอดมรณาได้ไปเกิดเป็นที่ว่าอยู่สวรรค์ดอกถึงฟ้า มีวิมานทองล้วนสูงประมาณ30 โยชน์สวดที่พ้นนึกน้อมจอมเจ้าพุทธคุณ บุญที่ใจใสเหลื่อมกับองค์นอพุทธังกูลได้เป็นทุนติดตามทรงสนองถึงทอตายไปแล้วบ่มีเศร้ามีวิมานเนานัง บ่อึดอยากอีหยังอาหารทิพย์มากล้วนนางฟ้ากะมากหลาย เดนอน ยามสิหอลวงฝ่ายไปเที่ยวดอกทางใดขึ้นนั่งยนยันบุญอุ่นกะใจไผแขวบ่มีแนวเคียงหอนสนุกกินสนุกนอนบ่เดือดร้อนดอกหอนหิง ฟังเสียงเพลงเทพฟ้าละงมกล่องเสียบงาน อันว่าบุญบาปนั้นเป็นของแน่บ่เวลากบาปมีจริงบุญมีคักดังพระครูเพิ่นสอนตานผลสินทานมีแท้พุทโธมีนาโถ ธัมโมมีนาโถสังโฆมีนาโถเฮาเพิ่งได้ดอกคักแน่ ผู้ทำบุญบาปจะต้องเวลงอบายไฟไต้มองไม่ดอกจีไฟ การเลื่อมใสพุทธเจ้าหรือว่าตอนคำสอนมีผลแน่นอนเกิดพลาดอกจริงแท้ ขอแก่สาธุชนเชื่อเครือก่อพุทธศาสตร์อย่าสิได้ประมาทมั่งให้ทำสั่งแต่ส่วนดี ในมือนี้กำไฟมัทธกุณธาลีมีจิตใจเกษมสันเบิ่งวิมันตะการโกง โง่คอดูดอกแดนไตชาวโลกานาทุเลศสั่งแต่เหตุเดือดร้อนปั่นนอนข้างอยู่แผ่นหินเดนอง ศีลบ่เอาธรรมบ่เข้า ทานไม่ก็บ่แต่ง แข่งชิงดีอยู่บ่แล้วเป็นน่าเวทนา มองไปทางป่าช้าเห็นแต่ซากกองฟอน เห็นบิดาควนค้างหำให้ดอกทั้งเว้า พอหากเที่ยวเอาเข้าของกินดีดอกมาส่ง หน้าสิทานให้พระสงฆ์อุทิศหาหยาดน้ำยังใครบ้างสิเกิดผลดีน้อง หาผ้าเข้าไว้ป่าช้าปัดเอิ้นลูกมากิน บ่ได้ยินคำสอนเพิ่นเทศนาอ้าง เดินผิดทางผิดเส้นมองบ่เห็นคุณค่า หาผ้าเข้าไว้ป่าช้ามีแต่ฝูงมดน้อยสิคอยยื้อแย่งกัน เกิดเป็นวันมีแต่ให้โศกกัน เอิ้นเรียกบุตตา อยากเห็นตนอยากเห็นตัวเฮ็ดจังใดสิเห็นได้ เพิ่นว่าเหหนให้นำคนตายไร้ประโยชน์ ให้น้ำหมอกกระเบื้องยังสิได้กว่าบักขามเด้น้อง สิ้นสู่ชนเนตรน้ำหาประโยชน์บ่มีนา สงนาสงสารบิดาตานี้เพียงเอาให้ ยามลูกใส่เจ็บไข้หมอบ่หายาบ่ใส่ บัดยามลูกตายไปเที่ยวหาเอิ้นไปทั่วป่าช้าอยากเห็นหน้าเรียกหา คิดไปมาซ้ำผีบ้าซ้ำกับว่าหลงจิตผู้หนึ่งไปเมืองมีดเหตุจังใดสิขึ้นโค้ง คันบ่ลงไปไขขอความเป็นจริงแจ้งกระจ่างพอสิเดินผิดทางมือเอิ้นเศร้าสิไปล้ออยู่ป่าสาคอยทางพอสิมา ในตอนนี้สมมุติว่ามือเอิ้นเศร้าวันไม่อรุณไข มัทฐกุณทลีเทวบุตรสิลัดทางสิไปลาดพอคิงผู้เคยเลี้ยง เลยแปลงเป็นคือเขามัทฐกุณทลีดอกคนเก่าคอยถ้าพอแก่นเจ้า เพิ่นสิไปส่งเขา ในยามเช้า อยู่ป่าดงนั่นละนาศรัทธาโยม เดิน นี่นอ ว่าแล้วมัทฐกุณฑลีจึงเหาะลงสู่ไพวนาแดนป่า รอบิ